สวัสดีครับพี่น้องที่ชื่นชอบกันต่อนกเขาทุกท่านครับวันนี้ วันจันทร์ที่แปดมีนาคมนะครับ เตรียมงานที่จะส่งลูกค้าอีกอ่าสามชิ้นนะครับสามชุด ชุดนี้เป็นรุ่น รุ่นหกเมตรนะครับรุ่นแปดเมตรนี่แหละนะฮะ แปดเมตรใช้จริงก็จะใช้อยู่ประมาณหกเมตรนะครับ พร้อมหัว หัวถอดเก็บนะครับนี่หัวถอดเก็บได้ ใส่ก็ประกอบหมุนเข้าไปเลยนะครับง่ายๆจะแยกไปนะครับ อันนี้ไปที่ระยองนะครับ นี่ไปที่ระยอง อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นสิบเมตรนะครับสิบเมตรไปพร้อมหัวเหมือนกันไปที่ เข้ากรุงเทพนะครับแถวคลองสามวานะครับ สั่งมาจัดมาให้พร้อมชุดตัวนี้รุ่นสิบเมตรปิด ใส่หัวเข้าไปแล้วก็สามารถที่ปิดฝาได้นะครับ นะฮะปิดเข้าไปได้เลย อันนี้คือถอดเวลาประกอบก็หัวนี้ประกอบเข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นหัวเกลียวที่ถอดออกได้ ตัวนี้เฉพาะคันนะครับเฉพาะคันไปที่สระบุรีนะครับ สิบเมตรเหมือนกันสิบเมตร ตัวนี้สถานะยังว่างนะครับยังว่างใครที่จะเอานะครับรับ พร้อมชุดได้เลยนะครับหัวก็ยังมีเหลือเยอะนะครับติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ที่ขึ้นให้ไว้นี้นะครับแล้วก็หรือว่าจะเป็นแชทมา ทาง Facebook แพะพารวยก็ได้นะครับสอบถามรายละเอียดกันได้ว่ามี ขนาดไหนมีแบบไหนมั่งนะครับเฉพาะหัวเฉพาะเส้าก็ได้เฉพาะคันก็ได้นะครับจะเอาเป็นแบบไหนหลายท่านตอนนี้ถามหากันเยอะนะครับแปดเมตร แปดเมตรใช้จริงหกเมตรครับมีตัวอย่างมีคลิปให้ดูอยู่นะครับการต่อจริง ใช้งานจริงแรงต่ำที่หน้าบ้านเราก็สามารถที่จะขึ้นได้เลยสบายๆนะครับ กระทัดรัดด้วยแล้วก็เบาครับใครที่ไม่อยากจะขึ้นไม่อยากจะใช้งานเยอะ เปลืองนะครับเปลืองค่าใช้จ่ายและอีกอย่างก็คือแบกน้ำหนักเฉยๆก็ เอารุ่นนี้ไปเล่นครับเล็กๆกระทัดรัดดีนะครับใช้ได้หกเมตร หกเมตรกับบวกกับเราขึ้นไปอีกก็ประมาณสักตีสักเจ็ดเมตรกว่าๆนะครับที่ส่งขึ้นไปได้ ถือว่าขึ้นไปได้สูงพอสมควรนะครับ อ่าตัวนี้ยังว่างนะครับสิบเมตร สิบเมตรนะครับหัวมีเหลือนะครับเดี๋ยวชุดนี้ก็ลูกค้าก็รอรับได้เลยนะครับ ให้ท่านมาสอบถามมาว่าส่งจริงไหมติดตามดูได้ใน เพจในเฟซก็ได้นะครับหรือว่าที่เพจ ส้าวต่อเพนียดนกเขาแพะพารวยก็ได้นะครับ ติดตามกันได้ในเพจหรือว่าที่ YouTube ของเรานะครับฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับเป็น อีกสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างหนึ่งที่ให้กับพี่น้องชาว นกเขานะครับใครที่ชื่นชอบการต่อไม่อยากปีนไม่อยากป่ายอยากสะดวกมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องมีความเสี่ยงกับการ ตกต้นไม้ หรือว่าพื้นที่คับแคบนะครับ จุดที่ขึ้นไม่ได้ นี่ฮะ ตัวนี้เป็นตัวส่งพะเนียด ดีที่สุดครับตอนนี้ ถือว่าเบานะครับ เบากระทัดรัดท่อนเดียว สไลด์ออกก็ได้เลยนะฮะ เป็นคันเบ็ดจิ้งหลิวนะครับ ของบูสตอมนะครับ ถ้า แปด เมตรจะเป็นเวทที่ สิบห้า สามสิบ นะครับ สิบ เมตรจะเป็นเวทที่ สามสิบ ห้าสิบ นะครับ มีอยู่สองรุ่นนะครับ ตอนนี้ที่ใช้กันอยู่ จะไปพร้อมหัวก็ได้ หรือว่าเฉพาะคัน หรือว่าเฉพาะหัวเราก็ส่งนะครับ ติดต่อลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม แล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่ อุดหนุน หรือว่าเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับ ตอนนี้หลายท่านสั่งพะเนียดเข้ามาไม่ทันจริงๆครับ ทำไม่ทัน ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอาจารย์ท่านไหนที่ทำอยู่จะฝากลงให้ดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ